สวัสดีค่ะ แก้วตาเมาดวงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NineEnt เด็ดดวงนะคะ วันนี้แก้วจะมาบอกว่าคนเกิดวันไหนมีปัญหาการเงินไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนค่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่านะคะ กับคนเกิดวันไหนการเงินนะคะ มีปัญหาไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ใครเกิดวันอะไรกันบ้างคะอ่ามาดูกัน เริ่มกันที่วันแรกนะคะ วันอาทิตย์เลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบิลเนี่ยวางเรียงกันเป็นตับเลยนะคะ สารพัดค่านะจ๊ะ ค่าบ้านค่ารถนะคะ ค่านู่นค่านี่สารพัดค่าเลยเป็นคนมีค่ามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ การเงินค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือน fix นะคะ ตายตัวแล้วก็มีเรื่องใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกมันเป็นประจำอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ นะคนวันจันทร์เนี่ยแก้วถือว่าดีนะ คือเงินเน่ะเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันเป็นเงินหมุนนะคะ มันไม่ใช่เงินเก็บ คือหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออก แต่แก้วก็มองว่ามันมีหมุนเข้าหมุนออกดีกว่าไม่มีให้หมุนนะ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เนี่ยการเงินยังพอ control หรือสามารถที่จะประคับประคองได้นะคะ ส่วนคนเกิดวันอังคารนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคนวันอังคารเนี่ยใช้เยอะ นอกจากตัวเองใช้เยอะไม่พอนะคะ มีคนช่วยใช้อีกนะจ๊ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้น คนเกิดวันอังคารสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะ ให้ระวังเป็นหนี้เพราะคนอื่นนะคะ อย่าใจใหญ่คนวันอังคารเนี่ยทุ่มได้เต็มที่เลยนะ ขอแค่บอกเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังการเป็นหนี้เพราะคนอื่น ให้ระวังใจใหญ่ ให้ระวังจ่ายเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยนะคะ ส่วนคนวันพุธอ่าตบมือก่อนนะคะ คนวันพุธมีเกณฑ์มีโชคลาภนะจ๊ะขึ้นตำแหน่งคำว่าลาภะขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันพุธแก้มมองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามา อาจจะได้โชคลาภจาก บ้านหรือรถก็ได้ หรือในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการจ่ายเงิน หรือการซื้อก็ได้นะ ไม่บ้านก็รถอะไรสักสองอย่างประมาณนี้นะคะอ่ามีคนบอกถูกต้องเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสเนี่ยให้ระวังการจ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นยานพาหนะคุณก็ได้รถชนรถเสียรถซ่อมรถมีปัญหารวมถึงอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางบ่อยการเดินทางเยอะนะคะ คนวันพฤหัสก็อาจจะต้องเซฟเงินในเรื่องของการเดินทางหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ ต่อไปคนวันศุกร์ ต้องบอกเลยก่อนเลยนะคะ คนวันศุกร์เนี่ยเดือนนี้มันตกตำแหน่งคำว่าอริ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนวันศุกร์เนี่ยดูแลทุกคนยกเว้นดูแลตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจ่ายหมดค่ะ ใครลูกพ่อแม่ครอบครัวได้หมด แต่พอถึงตัวเองแบบเหนียวตระหนี่ไม่อยากจ่ายไม่ยอมจ่ายนะ เอาเป็นว่าคือยังไงก็ได้แต่ขอให้คุณได้เก็บบ้าง แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยพอมันเป็นคำว่าอริปัญหาค่าใช้จ่ายมันจะเยอะอย่างแน่นอน แล้วพอเป็นเรื่องของคนมันก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะควบคุมยากไม่เหมือนการจ่ายของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของรายจ่ายนิดนึง ต่อไปวันสุดท้ายวันเสาร์วันแก้วเองนะคะอ่าวันเสาร์ถือว่าดีนะคะ การเงินถือว่าดีก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหมุนเงินในธุรกิจในเรื่องของการค้าขายนะคะ คือมองว่าเงินได้มาปุ๊บนะคะ อาจจะต้องเหมือนใช้จ่ายกับเรื่องของอ่าธุรกิจส่วนตัวเรื่องของการค้าขายซะมากกว่า แต่ก็ยังดีนะคะงั้นแก้วขอจัดอันดับหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับสามอันดับแล้วกันนะคะ คนเกิดวันไหนคะมีการเงินมีปัญหาไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือน อันดับหนึ่งนะแก้วให้เลยคนวันศุกร์นะคะ เหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะ การที่เราใช้จ่ายเพื่อคนอื่นมันก็ดีแหละ แต่อย่าลืมนะคะ เก็บบ้างอะไรบ้างนะคะ คนวันที่สองนะคะ คือคนวันอังคารค่ะ ช่วงนี้จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จ่ายกับคนอื่นเช่นเดียวกัน คนวันสุดท้ายคือคนที่สามคือคนวันอาทิตย์นะคะ คนอาทิตย์อย่างที่แกบอกบินเรียงกันมาเลยนะคะ ก็ควบคุมนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับสามวันนะคะ ที่การเงินจะมีปัญหาไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ